กราบสวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คน ต๋อนนี้เวลาตี 2 เป๋นตี 2 ตี้น้องโบทรมานมาก ก็คือว่าวันนี้ตั้งใจ๋เลยเจ้า กิ๋นข้าวต้มถ้วยเดียว คือน้องโบจะหลับ ก็คือบ่ได้เลย คือหิว หิว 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 เจ้าป้อแม่ปี้น้อง นี่ก็คือผักเจ้าไปค้นมา คือสภาพเหี่ยว เหี่ยวหมดแล้ว หมูหมักสูตรน้องโบเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ แล้วก็คือนี่ อันนี้คือหมูสามจั้นเจ้า คือเหลี่ยมมาอี้ น้องโบก็จะกิ๋นรูนั่นนะ โมะใส่นี่ไป คือมันฟั่งป้อแม่ปี้น้อง น้ำซุปก็คือบ่ได้ต้มเจ้า ก็คือใส่อี้ไปก่อน นี่ค่ะ มีดขูดเลียนเพียนคู่ครัว ก็คือว่าต้องเอาสามจั้นลงไปก่อนเนาะป้อแม่ปี้น้อง เสียงหมูป้อแม่ปี้น้อง เสียงหมูลงเต๋า วุ้นเส้นเจ้าป้อแม่ปี้น้อง ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้น มาเจ้าป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้คือเวลาตี้รอคอย นี่คือได้ยินเสียงก่อ แค่เสียงก็มีความสุขแล้วป้อแม่ปี้น้อง เนี่ย จริงๆ เจ้า เนี่ย เยี่ยมๆ อื้อหือ กรอบกรอบ มันมาก อื้อหือ หมูหมักสไตล์น้องโบเจ้า แบบว่า กิ๋นกั๋นเลย อื้อหือ เวลาตู้เย็นมันมีหมูป้อแม่ปี้น้อง อยากกิ๋นยามบ่าคืน ก็คือเลิศอีไง วุ้นเส้น อื้อหือ อันนี้เป๋นหมูสูตรน้องโบตี้เอาไปจุ่มนะเจ้า นี่คือเอาไปจุ่ม อื้อหือ ผัดของวุ้นเส้น อื้อหือ อื้อหือ แบบว่า คือมันสุดยอด สุดยอด หมูหมักรอบนี้ป้อแม่ปี้น้อง คือน้องโบถ้าจะใส่ไข่นักเกินไปป้อแม่ปี้น้อง ก็คือว่า ถ้าใส่ไข่นักก็อย่างตี้หันเจ้า มันก็จะมีความติดกระทะเล็กน้อยถึงปานกลาง สิ่งสำคัญ ขาดได้ อู้ เต้าหู้ไข่ป้อแม่ปี้น้อง ใส่หื้อป้อแม่ปี้น้องหัน ใส่อี้เลย อ๋อ หมูน้องโบ หมูหมักน้องโบ หอม อื้อหือ ตอนเนี้ย ภาวนาอย่างเดียวเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง แก๊สห้ามดับ เพราะว่าแก๊สมีกระป๋องเดียว ถ้ากระป๋องเนี้ยคือเกยใจ๊มาแล้ว เต้าหู้ไข่เจ้า น้องโบจะต้องเอามาคลุกอีก ราดน้ำจิ้มเล็กน้อย สั่น สั่น แล้วคือกิ๋น กิ๋น กิ๋นเสร็จจะได้นอนละ เพราะว่าคือมันบ่อิ่ม มันตึงบ่หลับ ป้อแม่ปี้น้อง บ่าเดี่ยวนี้เริ่มมา เริ่มอิ่มละ ต๋าเริ่มม้อยม้อยม้อยละ เดี๋ยวขอจัดก๋านบนเต๋านี่หื้อแล้ว และจานนี่หื้อแล้วก่อนเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใผชอบน้องโบฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามน้องโบว์โตเต็มวัยนักๆ เน้อเจ้า คลิปนี้ไปก่อนเจ้า ลาก่อนแต่เพียงเต้าอี้ บ๊ายบาย